สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้ฮะผมเนี่ยมีการทดลองอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนนะครับมาดูกันนะครับ การทดลองนี้ก็คือผมเนี่ยจะใช้ AI นะครับก็คือ Copilot นะครับให้มันเนี่ยสร้างเว็บไซต์ให้เรานะครับผมอยากรู้มากเลยว่ามันจะสร้างเว็บไซต์ให้เราออกมาในลักษณะหน้าตาแบบไหนนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะครับมาลองดูกันนะครับโอเคจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ VS Code แล้วนะครับ ก็ใครที่อยากจะทำการทดลองนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยจะต้องมี extension ที่ชื่อว่า Copilot นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเป็นหน้าตาไอคอนลักษณะแบบไหนนะครับนี่ครับทุกคนก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ GitHub Copilot นั่นเองนะครับ Your AI Pair Programmer นะครับตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปติดตั้งกันให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันอาจจะใช้เวลารอนะครับ ให้เขาเนี่ยอนุมัตินะครับ การใช้งานตัว Copilot ตัวนี้ครับ ผมเนี่ยใช้เวลารอประมาณ 5 เดือนนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะใช้เวลาขนาดไหนนะครับ อันนั้นก็ลองไปติดตั้งดูแล้วก็รอนะครับผมโอเค ถ้าใครเนี่ยมี GitHub Copilot อยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาทดสอบตามผมได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมนะฮะเปิดตัว Copilot ไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะdeactivate มันหรือว่า activate ใช้งานมันได้นั่นเองนะครับผม โอเค ซึ่งถ้าเรา deactivate มันเนี่ย มันจะเป็นสีส้มนะ แต่ว่าตรงนี้ผมเปิดใช้งานมัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ฮะ ผมจะมีไฟล์นะครับ index.html นะครับในไฟล์นี้ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเขียนคอมเมนต์นะครับ บอกให้ AI เนี่ยมันทำการสร้างเว็บไซต์ให้เรานั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้มาดูกันว่าทำยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเขียนคอมเมนต์เนี่ยก็คือผมจะใช้นะครับเป็น slash slash แบบนี้นะครับ โอเค แล้วผมเนี่ยจะเขียนบอกตัว AI นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถใช้เป็นคอมเมนต์แบบนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะได้นะครับ น่าจะใช้เป็นตัว slash 2ครั้งแบบนี้นะฮะ โอเค นี่ฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะเขียนข้อความบอกตัว AI นะครับว่าผมต้องการให้มันทำอะไรนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะบอกมันว่า create HTML web page นะครับwith header and footer and body content โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมเนี่ยสั่งให้มันนะครับ ต้องทำตามนี้นะครับ ก็คือให้มันเนี่ยทำการสร้างนะครับ หน้าเว็บเพจนะครับ ที่มี header footer body แล้วก็ content นะครับผม โอเค มาดูกันนะครับ ตรงนี้ผมจะ enter ลงมานะครับทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย AI เขาก็จะมีการ gen นะครับ ตัว code preview มาให้เราตามนี้นะครับผมสามารถกดแท็บได้ปุ๊บ เห็นไหมฮะว่าตอนนี้เนี่ยมี tag HTML มาแล้วนะครับ จากนั้นผมจะ enter มานะครับ โอเค กดแท็บนะครับ enter มา สร้าง title ปุ๊บนะฮะ กดแท็บมา ปิด tag head นะครับ กดแท็บมาสร้าง body โอเค ข้างใน body มี header นะครับ แท็บลงมา โอเค มี paragraph นะครับ enter ลงมา มี header enter ลงมา มี paragraph นะครับ โอเค เหมือนกับว่า AI ตอนนี้ครับ เขาจะสร้างเป็นคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ให้ผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง enter มาเรื่อยนะฮะ แท็บมาเรื่อย น่าจะถึง h6 นะครับ โอเค ต่อจาก h6 เขาจะเริ่มจาก h1 ใหม่นะครับ โอเค นี่ฮะ จะเป็นเว็บไซต์ที่ AI เนี่ยนะครับเขาสร้างเขียนโค้ดมาให้เรานะครับ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมขอลบทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองสั่งใหม่เป็น create HTML page with layout ตามนี้นะฮะ แล้วลองมาดูว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้เขามีการสร้างนะครับตัว ID header ขึ้นมาให้เรา ตรงนี้น่าสนใจฮะ เหมือนกับเขาจะทำ layout ให้เรานะตรงนี้ โอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไง layout ตัวนี้ นี่ครับ มีการสร้างคอนเทนต์มาให้เรา ตรงนี้เหมือนจะหมดแล้ว ต่อจากคอนเทนต์มีอะไร มี footer โอเค ข้างใน footer ก็มี h2 footer ต่อจาก footer มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ นี่ครับ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย AI นะครับเขาทำการสร้างนะครับเป็น layout 3 layout มาให้เราก็คือจะมี header มี content แล้วก็มี footer ตามนี้นะครับผม ทีนี้ผมอยากรู้ว่าเราสามารถที่จะบอกให้เขาcreate เมนู สร้างเมนูให้เราหน่อย เมนู ข้างในนี้มี UL โอเค ข้างใน UL มี li นี่ฮะ ตรงนี้เขาสร้าง li มาให้เรา 2 ตัวนะ เหมือนจะหมดแล้วนะครับ มีเพิ่มไหมไม่มีนะฮะ โอเค นี่คือเมนูนะครับผม ตามนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะคลิกขวานะครับ แล้วก็เปิดด้วย Live Server ขึ้นมานะครับ มาดูหน้าตาเว็บไซต์ <laughs> ที่ AI นะครับ สร้างให้เราก็จะเห็นว่านี่คือหน้าตาเว็บไซต์ที่ AI นะครับ เขาสร้างให้เรานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลองมาเขียนในส่วนของ CSS ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะสร้าง style.css ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมจะทำการลิงก์นะครับ ไปที่ไฟล์ css นะครับปึ๊บ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองทำการเขียน CSS โดยการใช้ Copilot ดูว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเขียนบอก AI นะว่า styling แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ header นะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็คือเขาเนี่ยจะเข้าถึงตัว id header ซึ่งจะเป็นตัวไหน ก็คือจะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็กดแท็บนะครับ ลองกด save ดู แล้วกลับมาดูที่เบราว์เซอร์นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมน่าจะต้องลบคอมเมนต์ตรงนี้ออกไปนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมว่าเขาสร้าง header มาให้เราแล้ว โอเค สวยงามนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของเมนูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลองเข้าถึงตัวเมนูเลยได้ไหมนะฮะ นี่นะฮะ ตัวเมนูตามนี้กดแท็บไป กดเซฟไปมาดูผลลัพธ์นะครับ อันนี้คือเมนูนะฮะ จากนั้นเมนูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าถึงเมนูUL นะครับ ตรงนี้เขาจะรู้ด้วยนะครับว่า UL เนี่ยจำเป็นที่จะต้องลบ list style type none นะครับ แล้วก็ลบ padding ออกไปตามนี้นะฮะ จากนั้นก็จะเป็น UL li นะฮะ Display inline นะครับ inline นี่ก็คือมันจะทำให้เมนูเนี่ยมาต่อกันแบบนี้เห็นไหมนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนต่อไปก็คือผมจะเข้าถึง content นะฮะ content นะครับ ก็จะเป็น id content แบบนี้นะฮะ content นี้เขาจะ gen ตัว padding 10 pixel มาให้เราแล้วก็ background เป็นสีนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่โอเคกับโค้ดตรงเนี้ยผมสามารถที่จะ เปิดนะครับตัว Open GitHub Copilot ตัวนี้ได้นะ ก็เนี่ยเปิดมานะครับ เนี่ยมันจะมีตัวโค้ดที่เขาเนี่ยจะสร้างมาให้เรานะครับ ให้เราเลือกได้นะ เดี๋ยวตรงนี้รอมันทำการ synthesizing ก่อนนะครับ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีโค้ดที่เขา gen มาให้เรา ก็ตรงนี้เราสามารถเลือกโค้ดได้เลยนะครับ ผมจะเอาเป็นตัวไหนดีผมจะเอาเป็นตัวตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็สามารถคลิก accept solution ตัวนี้ได้เลยปุ๊บ เห็นไหมเราก็จะได้โค้ดตรงนี้มา ตรงนี้มันแถม footer มาด้วยนะครับผมก็จะได้ตัว footer มาแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ footer ผมขอ ลองดูโค้ดตรงนี้ใหม่นะครับ ตรงนี้เขาจะ gen โค้ด background color มาให้เราตามนี้ครับ padding 10 pixel แล้วก็ text align center นะครับโอเค กด tab ไป กด save แล้วกลับมาดูที่เบราว์เซอร์ฮะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ AI เนี่ยเขาสร้างให้เรานะครับทุกคน จะเห็นได้ว่าสวยงามตามแบบ AI นะครับผม ซึ่งเราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะ อย่างเช่นผมอาจจะเพิ่มในส่วนของ margin top นะครับ เป็นสัก2 rem นะครับ โอเค ให้มันมีลักษณะแบบนี้นะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวผมลองมาเพิ่มรูปภาพดูนะครับ ในส่วนของ header เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเขียนบอกเขาก่อนว่า create img tag with image enter มา นี่ครับ เขาจะ gen ตัวนี้มาให้เราเลย โอเค เราก็ไปเปลี่ยนรูปภาพเอานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่มี ผมอยากรู้ว่าเขาสามารถที่จะ gen รูปภาพมาให้เราได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู ลองเขียนบอกว่า unsplash image เฮ้ย ทุกคนครับมานะฮะ อันนี้จะเป็นรูปภาพจาก Unsplash นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นรูปภาพอะไร เดี๋ยวลองกด tab ดูก่อนปุ๊บ อ่ะ ลองกด save ครับ มาดูที่เบราว์เซอร์ เฮ้ย เป็นรูปน้องแมวครับทุกคน โอ้โห สุดยอดนะฮะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งนะครับ ตรงนี้เราอยากจะได้อะไรก็คือเขียนบอกเขาแล้วก็ลองดูว่าเขาเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อหรือเปล่านะครับผม โอเคครับทุกคนนี่ก็จะเป็นการทดลองนะครับที่ผมเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเราใช้ GitHub Copilot นะครับในการที่จะให้ AI เนี่ยสร้างเว็บไซต์ให้เรานะครับ ก็จะออกมาในรูปแบบลักษณะนี้นั่นเองนะครับผมก็ยังไงใครที่นะครับอยากจะลองนะครับใช้เป็น Copilot เนี่ยในการสร้างเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็ลองไปทดลองกันดูไปทดสอบกันดูนะครับว่าเราสามารถใช้คำสั่งอะไรบอกมันได้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็พาทุกคนนะครับมาทดลองเป็นการทดลองเล็กๆนะครับที่ผมอยากรู้ว่าถ้าเราเนี่ย ลองบอกมันว่าเราต้องการโค้ดแบบนี้อะไรแบบนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นในลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับ ก็นี่เลยตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ AI เนี่ยสร้างขึ้นมาให้เราตามนี้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ข้อดีที่ผมมองนะครับในส่วนของ AI เนี่ยก็คือมันสามารถทำให้เราเนี่ยเขียนโค้ดได้ไวขึ้น ก็คือพูดง่ายๆว่าช่วยเราเขียนโค้ดได้นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องมาเพิ่มเติมส่วนที่เราต้องการอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามความต้องการของเราเป๊ะๆนะครับ ก็ตรงนั้นจะต้องมาปรับแต่งแก้ไข อะไรเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนหากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเราติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ